ตาดูนี่สิ เฮ้ย ใช่พี่เสือปะเนี่ยอุ้ยภาพลามกอนาจารแบบเนี้ยมันเอามาโพสต์ได้เหรอ
ใช่นะ ภาพเด็ดคลิปเด็ดขนาดเนี้ยมันต้องแชร์ให้โลกรู้
นี่สมกับฉายาหมวยรู้โลกรู้จริงๆเลยนะเนี่ย
ดูอะไรกันอยู่ครับแม่ท่าทางตื่นเต้นเชียว
กำลังดูคลิปหลุดพี่เสือสิกำลังกุ๊กกิ๊กอยู่กับสาวบนเตียงอะมีใครแชร์เข้ามาในกลุ่มก็ไม่รู้ลูก
คลิปเด็ดขนาดเนี้ยดูคนเดียวไม่ได้มันต้องแชร์รัวๆ
ไม่น่านะครับพี่หมวย ห้ามแชร์ห้ามส่งต่อมันผิดกฎหมาย ผู้ใดนำเข้าข้อมูลที่มีลักษณะลามกอนาจารและข้อมูลนั้นประชาชนเข้าถึงได้ มีโทษจำคุก 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะพี่
แต่เราไม่ใช่คนโพสต์นะเราแค่แชร์เฉยๆ
คนแชร์ก็ผิดเหมือนกันครับถ่ายไว้ดูส่วนตัวกับแฟนไม่ผิดหรอกนะครับ
โห
แต่ถ้าเกิดมือถือหายหรือเอามือถือไปซ่อมข้อมูลในมือถือมีโอกาสหลุดไปในโซเชียลนะครับ แล้วมันอาจเกิดความเสียหายนะครับ
หมวยรู้โลกรู้
เกือบไปแล้ว
นั่นแหละยังมีคนไม่รู้เรื่องนี้อีกเยอะ ภาพลามกอนาจารแบบนี้เนี่ยอย่าไปแชร์มั่วๆนะครับ กฎหมายใกล้ตัว ดูไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ